สวัสดีครับผม สวัสดี เรามาอยู่กับบักโลน
เฮ้ยแมวกุ้ง แมวกุ้ง
เรา
แมวกุ้งยักษ์
เรามาอยู่กับบักโลนนะครับผม
เฮ้ยมึงอย่าสิ
<laughs> บักโลน
นั่นน่ะนั่นน่ะกูไอ้
<laughs> วันนี้ก็มาอยู่ใน Plants vs Brainrot เหมือนเดิม ซึ่งบักโลนมันจะตามติดชีวิตผมนะจังหวะนี้ บักโลน
เลย
เอากระโดดน้ำตายแล้วบักโลนเอาว่าไง บักโลน skin มันน่าจะ bug อะดูทรงแล้วมันโลนเลย ซึ่ง
มึงเห็นข้างบนไหมน่ะเนี่ยมันต้อง
ไม่เห็นครับ ไม่เห็นครับ ผมไม่เห็นผมคุณไม่ต้องมาซีมิงยิงเลย
เอา ลงไปอยู่เออ
เอออะไรล่ะหัวสวนหน้าหน้ากำลังหัวจอกเลย
เนี่ย เนี่ย
ไร
เนี่ย
เออ
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ย
ไม่เห็นไม่เห็นแต่กูตาบอด วันนี้มาอยู่ใน Plants vs Brainrot ซึ่งผมแอบไปเล่นมานิดนึงนะผมนิดนึงจริงๆ
เดี๋ยวเลยนะ
ถึงแม้สวนผมยังมันจะกากก็เถอะนะแต่ผมก็แอบไปเล่นหน่อย
ขี้โกง มันมีมันขี้โกงมันมีกูว่าเรียกกูว่าแอบไปเล่นมานิดนึงกูมั่วเลยสัสกูมั่ว
ผมไปแอบไปเล่นมานิดนึงจริงๆผมได้แค่1
กูมั่ว
วัน 2 วันเองดูดิ
เออ
ดูสวนผมดิ
แล้วยี่ 1 วัน 2 วันจริงๆกูเห็นไม่ออน2 วัน 3 วันไหน
ตอนไหนตอนไหนคุณมีหลักฐานไหมล่ะเอ้ยโอ้ไม่มีหลักฐานอย่ามาพูดดี
ผมมีหลักฐาน
<laughs> ตอนไหน
ไหนลุง
ตอนไหน ตอนไหนฮะ
ตอนประมาณ 5 ทุ่ม
ตอนไหน ตอนไหน ตัวเหี้ย ลาผม
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เอื้อ
วาย
เอื้อ
วาย วาย
เอื้อ
วาย วาย ตัวอะไรอ่ะไม่เห็นเห็นเลย
ระดับพี่เคส
ซึ่งผมจะมาแนะนำตัวของผมนะครับผมว่าผมมีตัวอะไรบ้าง เนื่องจากบักก่อนเลย ตัวอะไรไม่รู้ เปรโตโมติโอมิโนนี่ นะ แล้วผมจะหยิบมันทำแมวอะไรไม่รู้ ซึ่งผมได้มันมา
เอาเกลือไม่เด็ด
ถึงแม้มันจะกากมากก็เถอะแต่ผมก็เอามันมานะครับ นี่ แล้วก็มีบางนี่ด้วย
เอาเกลือไหม
โอ้ย ไม่ต้องมาพูดเลยอีโล้น
เอามาเอาไหม
นี่ นี่อะไร
เนี่ย
ตัวอะไร ตัวอะไรมึง โว้ย
ซีเข็ด
โว้ยเกินพี่ เอามาดิ กูเผลอกดอันนี้ เอามาดิ เอามาดิ เฮ้ย ผมจะได้ secret แบบทุกคน เฮ้ย พี่ร้อเข้าใจดีว่ะ
เอายิงสักหน่อย
เขาให้เอตัวอะไรมาดุงดุงดุงเหรอ เขาให้มาดุงดุงดุงกับผมนะผม ไอตัวนึงมันชื่อกามันมาลามัน นี่ ไอตัว สีแดงๆมันชื่อว่ากามันมาลาลามัน ส่วนไอตัวที่เป็นพริกไทยเนี่ยชื่อว่าลันดันมาดุงดุงดุงนะทุกคน นี่จำกันอย่างนี้นะ
ไม่ใช่มันคือเกลือ
ผมซื้อมานะผม
ส่วนไอ้
ซื้อมาเลย
สีเหลืองมันคือน้ำผึ้งไอ้อันนั้นมันคือเกลือ
แย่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 
ได้ไข่ กูได้ไข่
นี่คือ เฮ้ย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 ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ นี่คือสวนของผมนะซึ่งผมก็ปลูกบักนายแครอท นายแครอทนะมันยังโตไม่พอเพราะว่ามันยัง พูดตัวเม็กซิกันอยู่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไอ้ ทดสอบการเป็นคนไทยใครเป็นคนไทยมันต้องโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอตัวนั้นน่ะที่ใน Forsaken น่ะที่มาใส่สูทสีเทาอ่ะเวลามันบล็อกมันชูมันจะพูดว่า
มาเฟีย
มันชื่อว่า แปลว่าอะไรวะใน Forsaken นะ ซึ่งผมไม่ลง
ไม่ไม่ไม่
ซึ่งวันนี้เป็นเวลา 3 ทุ่มครึ่ง ว้าว
ยิงด้วยไอ้สัตว์ทุกคนเห็นใช่ไหมทุกคนได้ยินเสียงไหมมึงอย่าตัดออกนะ
เอ้ยกูตัดออกกูตัดปิดไป แต่เอาไว้ดีกว่าทุกคนจะได้ไม่ได้เบื่อนะ
เดี๋ยวกูได้ขี้เกียจมาตอนไหนไว้แค่นี้
กินบักเขียไม่แบ่งกูเลย
กูได้ขี้เกียจมาตอนไหน
ไม่รู้ดิไม่รู้ดิ
เอาไหมอ่ะเอาไหมอ่ะ
เอาอะไร
เอาไหมล่ะตีเขียด
เอาตุ เอามา
ตีเขียดอ่ะเอาไหม
เดี๋ยว เดี๋ยวบอสมา ตัวอะไรมาวะไอ้ทาโก้ไรเน็ตมาดีกว่านี่ฟาดมัน มึงเลยดิสุดมึงมีแค่เลือดแค่นี้มึงทำอะไรกูไม่ได้โอ้ตายละ มึงกากจังวะ
มันโคตรกะ โอ้
ซีเขตอ่ะมึงให้ซีเขตกูมาใช่ไหมนี่ เฮ้ยไอ้ดีมันใจดีอย่างเฮ้ย คนใจดีอย่างนี้มีน้อยในโลกนะทุกคน ซึ่งบักดีมันก็มีช่องของมันด้วยนะแต่มันไม่ลง
แล้วที่กูขี้เกียจลงอ่ะกูลงแต่ TikTok
ก็ไม่รู้ว่าช่อง TikTok มันซื้ออะไรนะผม ถ้าอยากให้มันรีวิวเองก็รีวิวไปนะ ก็บอกช่องสื่อ
ดีนะจ๊ะโอเคได้โอเคได้ยินดีนะจ๊ะถึงจะผู้ติดตาม35คนช่วยติดตามหน่อยไอ้แค่กูอยากไลฟ์สด
โอเคก็ไปติดตามเขาได้นะครับผมช่อง TikTok ของเขานะ ไม่ได้ฟักทองทำไมมันยิ้มแฉ่งอย่างนั้นน่ะมันไม่ได้แปรงฟันเหรอ
เฮ้ยมึงล้อเลียนฟักทองเหรอ แต่มันก็จริงวะ แต่มันก็จริงไหมวะ
เฮ้ย มิสเตอร์แครอทกูโตแล้วอ่ะ
เออเรื่องมึง
เอ้ย กูฟ้องแม่เนี่ย
กูอยากจะ มีการ์ดดาวตกค่ะ ค่าไอ้พวกเบดล็อตครบ50ตัวมันจะหล่นขึ้นมาตูม
เหรอ อาสเลเตะนี่ตัวอะไรวะเนี่ย
วีลาฟาสเลตติดคอ
ตัวอะไรวะเนี่ย รถเดินได้ รอ โคตรกากเลย <laughs> โอ้โหกูได้รถเดินได้อู้ ซีเรียสนะเนี่ย
ไปขาย
นี่เอามาแทนบักรอดมาเตโอก็ได้มันผลิตตังค์ได้เท่ากันเหมือนกัน รอดมาเตโออะไรล่ะ รอดตุงตุงตุงไม่ใช่ตุงตุงดิตุงตุงมันตุยเย่สเบเกห้าไปแล้วทุกคน แล้วก็มีบักนี่อีก ตัวอะไรวะ เฮ้ย
กูมันรวยกูมันรวย
นี่มันตัวที่ผมตามหานี่จีราฟาเชเลตตาเข เนี่ยมันตาเขจริงนะติดเพชรด้วย เอามาแทนบักไหนดีวะบักนี้มันก็ผลิตตังไงยิบมึงดูผลิตตังมันโคตรเยอะเลยอ่ะพี่ เอาแทนดากอนคาเมโลดีไหม
แล้วก็คาเมโล
ว้าว มาซื้อซ่องได้อีกนี่มาซื้อมาเลยวางไป
ไอ้งู
อะ ลาลีลาลี
เนี่ยองุ่นหน้าโคตรเดืออะองุ่นกูก็หน้าโคตรเดือ
เออ
สูงเป็นพันเมตรอะองุ่น
หน้ามันเออตรงไหนวะ หน้ามันออก
ก็มึงเอออะ
แล้วเราก็อวยเรากลัวมึงไม่เหมือนมึงไม่เออ
กูไม่เออกูเด้อ
มันไม่เออจริงแล้วเปล่าวะ ผมจะบอกแค่คำคมสำหรับไอ้ดินเรื่องคณิตศาสตร์นะกูคิดช้าแต่เรื่องฟอร์เซนนะสัตว์ คิดได้หมดเลยมันรู้ทั้งหมดว่าไมสโตนตัวไหนมันตัวไหน อย่างเช่นไอ้ตัวจิ้มดาบฆาตกรอ่ะไอ้ทูไทม์ใช่ไหม นั่นแหละมันรู้ว่ามันเล่นยังไงนะผม
เออ
จิ้มดาบฆาตกรนะผมก็บอกไปแล้วนี่หว่าเว้ย
ถึงกูจะจิ้มดาบมันก็ไม่จิ้มกูถึงพยายามจะจิ้มดาบมันก็จิ้มไม่โดนอ่ะ
เพราะว่ามันเออเกินนะผม
ไม่ hitbox มันทำร้ายกู
ได้ตัวอะไรมาเนี่ย กีวีซิโนกีวีซิโม วางก่อนแล้วกันผลิตตังค์ได้ 2,000 ก็เยอะอยู่ แต่ตอนเนี้ยทาโก้เวนทาโก้เนี่ยมันโคตรกากเลย มันผลิตตังค์ได้เท่าไหร่วะ300เป็นตัวที่เก่งมากเลย
ก็มันควรแหละ
ไป ทุกคนนี่ผมได้ตัวนี้มาบักอะไรวะบักปลาหมึกนะผมมันผลิตตังค์ได้ 37,000 แล้วบักของดินอ่ะ บักดินโซให้เพื่อนดูดิ
69,000
ไหน
เออกูใส่บ้านเถอะ
ไหน
มึงไปดูบ้านกูเอง
ไหน อันไหนว่า hotspot อ่ะ โอ้นี่ไง
เดี๋ยวไปบ้านเด้อ
hotspot
ความสวยงามมันได้ไง
นี่ hotspot ของบักดินนะผมมันผลิตตังค์ได้ 60,000
เฮ้ย เอาไหม
ตัวอะไร What the fuck มันตัวอะไรมันใหญ่ขนาดนั้นมันน่ะ
เอาไหมถาม เอาไหม
ไม่เอามันกากเกิน
เอ้ย
โคตรใหญ่เลยของบักดินอ่ะเฮ้ย
มาก็
ตอนนี้ผมลืมบอกไปว่าสภาพอากาศหนาวนะผม ไม่รู้ว่า มันก็เป็นจริงนั่นแหละเนาะคนเล่นเล่นเบ้ากันละเพราะว่ามันเริ่มอากาศหนาวแล้วนะ
พูดอะไร
เล่นเบ้าเพื่อน
มึงพูดว่าคนเลิกเล่นเบ้าอ่ะ
เล่นเบ้า มึงหูในคลิปนี้อาจจะมีคำกากเยอะหน่อยนะผมนะเพราะว่ามันเกรียนนะผม มันเกรียน เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ผมจะได้อะไรพิเศษมาเศษเลดอะไรนะครับผมนะ โอ้ยอดกาเลลุง เดี๋ยวมันติดอะไรเนี่ยทำไมมันกลับหัวอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันติดเลยวะ up sit down up sit down sit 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 down หรอวะ ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ
สถานะอะไรเนี่ยเกิดกับบักนี่ด้วยเนี่ย บักอะไรวะละวะกาสตูโนเนี่ย โอ้โห up sit down เป็นตอนอัปเดตเหรอ
ใช่
โอเคฮะ ใครอยากให้ผมเล่นแบบนี้ตอนอัปเดตก็คอมเมนต์บักมาด้วยนะบักโลนก็จะมาเล่นด้วยนะผม
เอามึงช่วยกูไหม อืม ช่วยกูก่อนมึงอีก
รอ นี่นะผม
เออ
เมล็ดพืชกินเนื้อขายในราคา25 ล้านซึ่งผมมีเงินพอดีซื้อมาเลยตัว
2B
สินค้าคุณเต็มแล้วโอ้โห สินค้าผมก็เต็มอยู่แล้วนะ แต่บักโล้นนี่ไม่เต็มนะผม
เออเนี่ย
นี่ซื้อมาแล้ว เมล็ดกินเนื้อได้ มาเปิดไข่ทองกันนะครับ ได้ตัวนักก้า ผมได้สงครามกับบักอะไรนะบักราชานุมินะบานานี่นี่นะผมไม่ใช่นุมินะพิษณีนะนุมินะบานานี่นี่ตัวเนี้ยเนี่ย ผมได้เริ่มสงครามกับมันนะ ดูดิมาส่งลูกนกกระจอกชิบหายเลย อะไรวะส่งลูกนกขนาดนี้ใครมันจะไปสู้ไม่ได้วะ เอ๊ะอะไรเนี่ย กระบองเพชรกระบองเพชรเดินได้เว้ยเฮ้ยตัวอะไรวะ เป็น
ง่วงว่ะ
มึงนอนดึกทุกวันมึงจะไม่ง่วงเลย
ตอนนี้กูง่วง
Take this โดนอะไร โดนอะไรอ่ะ มันก็มีแต่ตัวกากๆนะเนี่ย คุณชนะครั้งนี้โอ้อยู่แล้ว กากขนาดเนี้ย โหได้เงินโคตรน้อย
โอ้ยเอ้ยเอาไหมผลิตเงินได้20,000
ตัวอะไรวะ
เดี๋ยว
ผลิตเงินได้20,000เอามา
เ
โอ้ มันบิดกว่า ผมกลับมาแล้ว ผมกลับมาแล้วทุกคน ไหน
ไอ้จีราฟาสเลติดคอ
โอ้เสลดติดคออีกแล้ว มาผมจะมา ASMR กินน้ำให้ดูกันนะผม
มึงหยุดการกระทำของมึงเดี๋ยวนี้ เอาไหมไอ้ ฉลามดูดมา อ๋อนี่ไง ฉลามดูดมา ฉลามดูดมา
โอเค อันนี้ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วพี่ มันกากเกิน
โอ้โหอุตส่าห์ผลิตเงินได้20,000เลยนะเพื่อน
2,000ไม่ใช่เหรอ โอเคครับทุกคนผมได้บักไข่ลุงมา ประมาณ สองอันนะผมได้มาสองอันนะ ไหนลองมาเปิดกันว่ามันจะมีตัวอีหยังบ้างนะไปดูกัน มันจะได้ตัวอะไรวะ โอ้โห ได้ตาลาเลโอตาลาลา มา ไข่ใบสอง ไข่นี้หมดแล้วนะ โอ้โห จีราฟาสลีติดคอ ถือว่า เกลือ
กูได้ยินเพลงฮอตบอทแบบหนึ่ง
ตอนนี้นะผมได้ปลูกบักเลนนี้ ซึ่งมันยังไม่โตสักต้นหนึ่งนะผมก็ทำให้ เบนลอตที่มันกากๆมันก็เดินมาได้อย่างสบายใจนะผมนะ และผมก็จะเพิ่มพลังให้กับมันด้วยการใช้ถังน้ำนะผม โตโต
ให้เพื่อ
กูใช้ด้านหลังไงให้มันโต นี่มันยิงแล้วมันยิงแล้วมันยิงแล้วเฮ้ยไข่กอลลี่ว่ะไข่กอลลี่มาทุกคน
ลงมาลงมาเลนนี้ลงมาเลนนี้ลงมาเลนนี้
แล้วดูมันเดินมาดิ มันเดินมาทำแมวอะไรตรงนี้
เลนนี้เลนนี้
มันจะแพ้ โอ้โห มาเลนที่เขากากามันยังแพ้เลยไข่กอลลี่เนี่ย มาไหนลองเปิดดู มันก็น่าจะกากแหละ ดูเนี่ย แต่มาเปิดให้มันดูหน่อยแล้วครับผม อาจจะโหดสำหรับผู้เล่นใหม่นะ อยากได้มาเตโอว่ะทุกคน มันจะออกให้ผมไหม โหจีราฟาสลิดติดคอ บักอันนี้มันมาอีกแล้ว บักทาโก้ มาทำไมอะไรวะ บักทาโก้มันมาแล้วมันก็ตุยเย่ในครั้งเดียว ซึ่งมันคูณโชคสี่
โอ้ไม่มีเหี้ย
ผมฆ่ามันได้แล้วมันคูณโชคสี่ทุกคน มาดูกันว่าผมจะได้ตัวอะไรบ้างระหว่างนี้นะ
ไม่ มีเหี้ยมีปะละละลำ
เป็นฮิ
กูเห็นวานก็อ้าแม่งมีเป็นร้อยตัว
เหรอ
อืม
ไม่เชื่อ โชคคูณสี่เนี่ย ผมได้บักนี่มานะ เบบี้จินแปนซิมิงกิงยุกมาจาอะไรสักอย่าง
อย่าเพิ่งกูเห็นที่เจ็ด
ซึ่งผมขี้เกียจอ่านมันนะผม ซึ่งผลิตตังค์ได้3,000นะถึงว่าเยอะอยู่วางไป นี่นะสิ่งที่ผมบอกว่าอยากได้มันนี่คือการผลิตตังค์ของมัน
โอ้กูเพิ่งดู
แค่1,800อะทุกคน มันกากจังวะ ผมว่าพอแค่นี้ก่อนนะผม
เงินกูไม่15 ปีไอ้เหี้ย
ผมว่าพอแค่นี้ก่อนนะว่าเพราะว่ามันจะเกรียนเกินไปนะผม ซึ่งสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละนะผมนะอ๋อแล้วก็อย่าลืมนะผม กดไลค์ กด Subscribe แล้วกดแชร์มาให้บักโล้นนี่ด้วย ที่ช่อง TikTok ของมันนะ ซึ่งก็ลาก่อนนะผมนะ บุยบุย